ฟิล์ม Solar Gard บน BYD Dolphin รุ่น Extended นะครับ บานหน้าเขาใช้เลือกใช้เป็น 60% และรอบคันนะครับ เลือกใช้เป็น 80% ไปเลย ส่วนซันรูฟนะครับก็เลือกใช้เป็น 80% เช่นกัน เป็นเพราะว่าตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวของ เขาเรียกม่านในการปิดนะครับ บานหลังก็เช่นกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ลูกค้าอยากได้กันความร้อนสูงๆ แล้วก็มืดนอกสว่างใน เวลาเราติดออกมาแล้วเป็นยังไงไปดูกัน หนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ คือฟิล์มต้องเนื้อเคลียร์ซึ่ง Solar Gard ให้ได้แน่นอนครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ อันนี้จะอยู่ที่ 80 80 80 ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้เลย สวยงามมากๆครับ แล้วก็ใสเคลียร์มากๆสำหรับตัวของสเปคมีอะไรต้องดูบ้างแล้วดูตรงไหน สิ่งที่สำคัญมากๆครับ คือตัวของคันนี้ติด 2 รุ่นนี้นะครับ ก็คือ BPH 15 กับ BPH 05 นะครับ ซึ่ง ทั้ง 2 ตัวกันความร้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 60% นะ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆครับ แต่พอเรา ดูตรงนั้นเสร็จปุ๊บ เรามาดูก่อนว่าใครให้ค่านี้เขามานะครับ อย่างเช่นสถาบันในอเมริกา ยุโรปทั้ง 3 ตัว แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผิว 1 ตัวนะครับ สำหรับตัวนี้มีใบรับประกันให้ 8 ปีนะ ดูแลกันยาวๆครับ รวมไปถึงกันความร้อนสูงมาก ใครอยากได้ฟิล์มดีๆ สักหนึ่งตัวตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ใครอยากมาติดฟิล์มร้านเรานะครับ เราติดออโต้หรือ BYD ไปถึงแบบ 3-40 คันละ มันก็จะทำให้ 1นะครับ เราป้องกันแผงให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ2นะครับ เราส่งงาน โดยการที่เรามีความชำนาญนะครับ เวลาเราจะติดรถไฟฟ้าอะไรก็ตาม เรามีการป้องกันให้เสร็จเรียบร้อย ลูกค้ารถมาแบบไหนกลับแบบนั้นนะครับทำให้สบายใจได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สลูปข้างนอก ข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ Maxus 9 ครับ ที่มาติดเป็นตัวฟิล์ม V คูณนะครับ จะสังเกตได้ว่า VK เนี่ยมันจะออกเขียวหน่อยหนึ่งเนาะแต่ตัวของ Solar Gard ไม่ออกเขียวเลยนะครับ แต่ตัวนี้กันความร้อนสูงกว่า ตัวนี้ก็ผ่านได้ทุกสัญญาณครับ เลือกเอาครับ ไม่มีตัวไหนดีกว่ากัน แต่มีตัวไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานมากกว่ากันมีนะครับ